สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องบุญเหลี่ยมนักดนตรีสาวน้อย ลำเพลิน Official ครับผม ยามเช้าครับพี่น้อง หลังจากมื้อคืนพักแรมครับ นอนนี่แหละครับมื้อคืน บรรยากาศการพักแรม มื้อคืนมาฮอดนี่ประมาณเที่ยงคืนครับพี่น้อง เที่ยงคืน เดินทางมาจากศรีเมืองใหม่ อุบล ไกลเติบครับ ฮอดนี่เที่ยงคืน เที่ยงคืนก็ได้หากินข้าววัด ไคแหน่มื้อนี้อยู่ใกล้เซเว่นครับ ใกล้เซเว่น ใกล้ถนนดำ บรรยากาศยามเช้าครับ พักแรม กำลังว่าจะย่างกับอาจารย์เก้ยครับ ไปหาเบิ่งอันร้านตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ หาร้านซักผ้า โอ้ นอนตื่นแล้วบ่ครับ
ครับ ตื่นแล้วครับ
โอ้ เรียบร้อยแล้ว ว่าจะไปอันหาหม่องซักผ้าครับบัดนี้ นี่บ่ บ่ไกลบ่ครับ บ่ ว่าจะไปหาหม่องอันร้านตู้นะ ไปหาเฮา
ดีเด้อ
<laughs> เออ ระวังตกท่อ โอ้ ยามเช้า ทีมงาน มื้อคืนก็ได้ฝากท้องเข้าครัวอยู่นี่ครับ มื้อคืนฝากท้อง โอ้ ทีมงานไปกินข้าว โอ้ หอมข้าว ออกมาแล้วครับ มาสำรวจก่อน จั่งสิไปเอิ้นอาจารย์ต้นทีหลัง <laughs> สำรวจหาหม่อง หาร้านซักผ้าครับ มันจั่งมีซักเครื่องพร้อม ซักอันได้ปั่นแห้งพร้อม ถ้าบ่มีสิได้ซักมือแล้วเจ้า <laughs> ตามสั่งเด้อนะ ร้านตามสั่ง มาแล้วครับ คืออยู่ดอกนี่ ถนนใหญ่ คืนย่างเลี้ยวไปนี่เข้าเซเว่น โอ้ อากาศเย็นอยู่ครับพี่น้อง เย็นจ่อยๆ บรรยากาศยามเช้า ย่างไปตามทางนี่ล่ะ คิดว่าเดี๋ยวก็มี มากับอาจารย์เกอครับ อาจารย์เกอมือเบสสาวน้อย มือเบสช่วงคอนเสิร์ตครับ มือเบสจะมีอยู่สองคนครับ อีกคนก็อาจารย์ต๋อง อันนี้อิหยังเนี่ย เฮ็ดหยัง <laughs> อันนี้คือบ่เฮา ช่วงลำเรื่องสิเป็นอาจารย์ต๋องครับ ช่วงคอนเสิร์ตสิเป็นอาจารย์เกอ นี่ครับพี่น้อง เดินกลับครับ เดินมาแล้วเดินกลับ บ่มีครับ มันว่าแถวนี้บ่มี บ่มีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญครับ ได้ผงซักผ้าครับ มาซักมือครับ ซักแล้วจั่งค่อยจะนอนครับ ซักผ้าก่อนแล้วก็นอน โอ้ กฐิน ตำบักหุ่งเลยเนาะ ได้ส้มตำเข้ากันปานหยังครับ ยอดกฐิน ยอดกฐินอ่อนใส่ตำบักหุ่ง สุดเท่านั้นครับ โอ้ กินข้าวตัวนี่ แม่น เอ้า เราอาจารย์ ได้หยังกินครับ โอ้ หลายอย่างเลย
ไม่เข้านะ ไม่เข้าจริงๆ อันนี้
โอเคครับ โอเค
ข้าวเหนียวมี
อันป่นบ่นะแจ่ว โอ้ แต่แซ่บ
บ่
เก็บปลาก่อนเนี่ย
กินหลายอย่าง กินหลายอย่างครับ เขาเจ้าเลี้ยงดีครับ อันแม่ครัวแนวกินหลายอย่าง มื้อคืนก็ได้กินแล้ว อยู่นี่ครับ มื้อคืน ต้มไก่บ้าน อย่างแซ่บครับ ซดน้ำฮ้อนๆ ไปหาอาจารย์ต้นก่อน
เอาไว้อ่าน
ไปซักมือ
เอาไว้อ่านนี่ หลวงพ่อสนั่นด้วย
โอ้ มีแต่คน
หลวงพ่อสนั่นฉายาเลย ขึ้นต้นเลย องค์แรก
ตากผ้านำหมู่นี่
ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว
ฮอดบ่ได้ซื้อเชือกไว้
พร้อมแล้วก็
มาห้อย มาห้อยตากผ้า
เชิญผู้ใหญ่นิติกร เกตมาลา แล้วก็หลวงพ่อสนั่นมาที่นี่เลย หลวงพ่อ หลวงพ่อมาที่นี่เลย ห่มผ้าห่มรองมาเลย
โอ้ บ่ได้ก็
จะได้มาทำพิธี
อย่าว่าแสดงอยู่นี่เถอะครับ
ผู้นำนะครับ
คือแคบๆ
พระอาจารย์ก็ประกาศไปแล้วนะครับ ก็ทำเวลานิดนึงนะครับ
บ่กว้างเลยครับ สถานที่
เหลือหมากนะโยม หมาก หมาก เอามา
วัดก็บ่กว้างครับ มื้อคืนพากันย่างหาหม่องนอน
หมาก ใครกินหมากกรุณาเอาหมากมาถวายหน่อยทางนี้
โอ้ ได้หม่องนอนนี่ครับมื้อคืน ไป ซักมือ ซักมือ <laughs> โอ้ ห้องน้ำเริ่มเต็มแล้ว แดดไล่ครับ
ของหมากก็
ช่วงเช้าสินอนบ่ได้
ที่มาแล้วก็
สินอนได้ประมาณช่วงสายๆ ครับ
สถานที่เต็นท์ได้เลยโยมนะ นั่งที่โต๊ะ
พอดีครับ ซักผ้าแล้วพอดีครับ
พิธีบวงสรวงก็เข้ามาที่
ซักผ้าแล้ว
นะ เข้ามาที่เต็นท์นะ ให้พร้อมเอาแค่ความพร้อมนะ เราไม่ต้องไปเอาเวลาแล้ว
ครัว
เดี๋ยว
อยู่ใกล้หม่อง อยู่ถึงครัวเลย
มาก็ได้บอกบุญไปทางโน้นไปเรื่อยๆ
ครัวพร้อมเลย
บอกบุญไปทางโน้นไปเรื่อยๆ นะ เผื่อโยม
ได้กินได้
เป็นเจ้าภาพทองก็ได้ใช้ทางโน้นว่า
เราสิมาตำหุ่งกินครับ
หลวงพ่อ
ครัวก็มี
ก็จะได้มาปิดทอง ว่าจะปิดทองท้าวเวสสุวรรณ
ซักผ้าเสร็จ
ถวายสังฆทาน ทำบุญพระประจำวัน โอ้ ฆ้องไม่ค่อยได้ยินเลย ไม่เห็นมีใครตีฆ้องเลย เอาฆ้องมาตั้งไว้ ฆ้อง
ปลากระไร
ตีสนั่นลั่นกังวาน
เดี๋ยวจักหน่อยซักผ้าเสร็จจะมาหาตำหุ่งกินครับพี่น้อง ข้าวเช้า
ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินได้รับทราบด้วย
ข้าวเช้ากับทีมงาน
ตีสักเก้าครั้ง ตีแรงๆ ตีไม่แรงเลย หมดแรงแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ อันนี้ต้องลวกเนาะ ลวก
เอาพี่น้องมาแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ นั่งเก้าอี้ข้างในนะครับ เข้ามาข้างในเลยนะครับ เวลาทำ
รอให้ครบเวลาครับพี่น้อง
นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับสำรวมกายสำรวมใจนะครับ อย่าพูดอย่าคุยกันนะครับ
นะครับ ใครอยู่มื้อคืนได้พักครับ มื้อคืนได้นอนเต็มอิ่มครับ มื้อคืนนอนมาจากรถ จากเช้าฮอดเที่ยง ฮอดแลงครับมื้อคืน ฮอดแลงแล้วก็ฮอดแลงฮอดดึกอีกครับ ตื่นเที่ยงคืน ฮอดนี่พอดีครับ ตื่นฮอดนี่แล้วจั่งเซ่ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่การรับชมครับผม คลิปนี้สิขอจบไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ